ไปเตอร์เตอร์ไปไหนรู้ไหมเนี่ย
ไปดูเขาเก็บมะพร้าว
เขาเก็บมะพร้าว เมื่อกี้เราเดินผ่านมาใช่ไหมแล้วเราเห็นว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะ
เอามะพร้าว ปอกมะพร้าว
ใช่เขาปอกมะพร้าว
ไม่บอก ปีนไปไม่กลัวตกเหรอ
เขาปีนเก่งไงไม่เหมือนเตอร์เตอร์หรอก
แต่เรื่องปีนไม่เก่ง
ปุ๊บปุ๊บ
เย้เย้เย้
อย่างนี้ เอาไปทำอะไรครับกะทิเหรอ
อืม
นี่ นี่มะพร้าวเตอร์ ข้างในมัน เคยเห็นใช่ไหม จะมาเก็บมะพร้าวเตอร์ได้อะไรมา
ปืน
ปืนอะไรครับ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เขาเรียกอะไรทลายมะพร้าวเปล่า
ปิ้วปิ้ว
เมื่อกี้พี่เขาเก็บมะพร้าวนะ มือเปล่าขึ้นไป นี่ตอนนี้เธอพาเตอร์เดินมาดูทะเลดูว่าน้ำกำลังขึ้นแล้วตอนนี้ ขึ้นหรือลงเตอร์
ลง
น้ำลงเหรอ นี่กี่โมงแล้วเนี่ยเตอร์ บ่าย 3เดี๋ยวต้องออกไปหาอะไรกินกันอีกสัก4 โมง แต่เตอร์อยากกินมะพร้าวน้ำหอมนี่ พี่เขา เรียกบังเขาจัดให้เลยมะพร้าว ลูกเล็กๆเลยน้ำหอม ฮะ
ป้าจะเอาดอกนี้มาให้น้อง
เตอร์
ว้าย
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับด้วยลูก
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเธอหนูกินกับหนูกินกับน้องได้ค่ะ
อ่ะเตอร์ลองชิมที่ลองชิมที่เมื่อกี้หนูบอกว่าไงนะมันรสชาติเป็นยังไงนะน้ำมะพร้าว
อาชิ
รสชาติอร่อย เหมือนน้ำเปล่า
อ่า
อร่อยเหมือนน้ำเปล่าเหรอ
หลอด
เบียร์มี
เป็นสาล่า เตอร์มามา
ตรงนี้เอาไว้เป็น
โอ้โห สว่างเลยมาแย่งกินแล้ว อร่อยไหมวะ
เฮ้ยเธอยังไม่ได้กินเลย
น้ำมะพร้าวสดๆเลยอร่อยมาก สดๆจากต้นเลย ยังไม่ทันลืมต้นเลยนี่พอเปิด ลงจากต้นมาปุ๊บก็กินปั๊บ เนื้ออร่อยไหม
หวานเนาะ
หวาน
อืม
อร่อยไหมเต้ โอเค หลังจากได้กินมะพร้าวไปครับน้ำมะพร้าวแต่เตอร์ก็อยากจะขึ้นไปเก็บมะพร้าวบ้างนะครับ เอาขึ้นอีกเตอร์ขึ้นอีกขึ้นอีก
ไหวไหม
ไม่
อีกขั้นหนึ่ง
ขึ้นอีก อีกขั้นหนึ่งเร็ว
ไม่กลัวนะ
ลง อยากลงอ่ะ ลงไม่ได้แล้ว
<laughs> มันอีกนิดเดียวจะถึงมะพร้าวแล้วนั่นน่ะ ขึ้นไปหน่อยสิ
ไม่ได้ขึ้นไหนแล้วถ้าอยากลงทำไง
<laughs> ก็ค่อยๆลงสิลงได้ไหม
ลงไม่ได้แต่ตรงเนี้ยมันสูงเกิน
สูงเกิน
ชันเกิน
โอ้ยหลายขั้นเลยขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยเตอร์ ตอนขึ้นไม่ดูเลยนะ เดี๋ยวมาช่วยเอาค่อยๆลงมาค่อยๆลง
ถอยหลังลงมา อ่ะถอยลงมาสิลูก
มาไปวางโทรศัพท์ก่อน
อ่ะ
ตลกอีกแล้ว โอ้ยต้องให้อุ้มขึ้นไปเองได้เนี่ยลงเองไม่ได้ เหงื่อแตกเคล็กเลย มีฟ้าอยู่ที่ร้านไลเตอร์รู้เปล่า
ร้านดูหอย
จ๊ะไหนโฮมสเตย์นี่มีอาหารทะเลที่พัก ของฝาก ตกหมึกดูนก
วันนี้ได้ไปกี่ตัว มี
ฮะ
พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
หอยอะนะ
หอยสังวันนี้ได้ไม่กี่ตัว
อืม หอยสัง
หอยสังเหรอครับ
จ้า จ้า
อ๋อ
วันนี้ก็ได้มา
ปู
ได้สองสามตัวแต่ว่าได้เอ็นหอยซะมากกว่า
เห็นปูไหม
อันนี้ปู
เอ็นหอยต้องปูผัดฉ่าตัวเท่านี้แต่นี้ใช่
เอาเป็นเอ็นหอย เอา
กุ้งโอ้ยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
อร่อย ยกได้แล้ว
ล็อบสเตอร์
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หมูเข้ามาน่าจะเป็น
กุ้งล็อบสเตอร์
นี่
มื้อไหนเดีย
หอย
น่าจะไปบ่ายเราไปไหนเราออกเรือกันนะ
นี่จะเป็นปูดำ
ปูดำโอ้นี่ปูดำ
ปูดำไข่ตัวนี้มีไข่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้ปูไข่
นี่
อันนี้ไง
นี่ไงหอยที่เราเจอใช่ไหมเตอร์อย่างนี้ใช่ไหม
เ
ใช่ป่ะ
จะชอบ
ชอบใช่ไหมนี่โอ้โห
หอยแบบนี้ หอยแบบเนี้ยโอ้ย
นี่ไงหอยมือเสือไงเตอร์
ป้าชอบหอยมือเสือ
ใช่ฟ้าเคยไปนี่มามีหอยเปลือกหอยเต็มเลย
ป้าชอบหอยมือเสือมากกว่า
ใช่
ไม่ไรอ่ะข้างบนเนี้ย
นี่หอยงวงช้างก็มีเตอร์อันนี้หอยสังวะเหมือนหอยสังนะ นี่ตัวเล็กๆก็มีนี่ตัวเล็กตัวใหญ่มีหลายขนาดเลยเตอร์
ฮะ
โอ้
เขาแกะสลักไว้ให้เราดูใช่ไหม
นี่ร้านจ้าไหน ฮะ
เขาแกะสลัก
ใช่
ให้เราไปดูใช่ไหม
ฟ้ายังไม่ได้เก็บรองเท้าเข้าที่เลยนี่เมนูนะ20 เมนูแนะนำร้านจ้าไหนซีฟู้ด
อยากไปดูพายุน่ะ
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
อยากดูพายุน่ะทำไง
อยากดูพยูนเหรอเออระวังตกไปลูกถอยหลังมา
อยากดูพายุน่ะ
เดี๋ยวป้าพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูได้ไหมแต่เราอาจจะไม่เห็นพยูนนะ
ตรงนั้นมีน้ำเยอะใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้น้ำน้อยแหละ
นี่มีท่าเรือนะ
ใช่เลย
นี่ตอนนี้ จะ5 โมงแล้วนะน้ำลง แต่เต้ยเขาอยากมาดูพยูนอีกนี่
อุตส่าห์จะดูพายูน
เจอไหม <laughs> น้ำลงหมดเลย
อยากดูพา ยูเนอะ
คงไม่ได้ดูแล้วลูก
แล้วก็มาดูวิวก็ได้
ต้องมา ดูวิวเอาละกันพรุ่งนี้เราค่อยไปดูพยูนใหม่ลูก เดินขึ้นมาข้างบนกันนะ จะมาดูพยูน
มารอเตอร์เนี่ย มา
แต่เรียบร้อยเลยครับน้ำลง
แต่มาไม่ขึ้นมา
น้ำมันลงเหรอลูกเรือนี่
ไปไม่ได้
เรือไปไม่ได้เรือยังติดอยู่เลยลูก
ไปแล้ว ทำไมถึงไปไม่ได้หมด แล้วถ้าปั่นก็ออกไม่ได้ใช่ไหม
ไปแล้วรถไปแล้ว
ถ้าปั่นก็ออกไม่ได้
น้องเดินหนีไปแล้วนู่นเห็นไหมไม่ยอมขึ้นรถด้วย แต่เตอร์เอามั่งไหมล่ะ
อะไร มาเลย อ่ะ
นี่ที่พักเรานะ จ๊ะเขามีนี่ให้เรานี่ปลาตัวใหญ่ๆเลย
แล้วก็มีไอติมด้วย
แล้วก็มีไอติมด้วยนี่ปลาเราสั่งปลาหมึกไปนะชิ้นหนึ่งแล้วก็ปลาเนี่ยปลาแบบนี้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะลูกมา ไป
เต้ซื้อขนมมาด้วย
ซื้อแล้วใช่ไหม นี่มาซื้อถ่านก็มีขาย
กินชายทะเลกันไหม
ใช่ เราไม่กินชายทะเลลูกเรามากินกันตรงนี้ นี่ตอนนี้จ้าเขาเอาไปทำไม่นี่ให้ จ้าเขาไปล้างให้นี่แล้วเขาจะทำ ขอดูหน่อยนะ
ทำ เอา พุงปลาออก
เอาพุงเอาไส้ปลาออกให้
แล้วก็เอา
ปลาอะไรนะจ้าเขาเรียกปลาอะไรครับ
อันนี้หางแข็ง
ปลาหางแข็ง
จ้ะ
กับหมึกกล้วย
หมึกหอม
หมึกหอม
หมึกหอมหมึกหอมนี่ มาจากทะเลก็ทำเป็นหมึกเซลล์
ครับ
มันจะสดเก็บความสดไว้
อ๋อ
จ้ะมันจะสด
โอ้
เหมือนกลับจากทะเลเลยอ่ะเห็นไหม
ดูยังสดๆอยู่เลย
มันจะสดอยู่ตลอดเลย
โอ้ยยังขยับอยู่เลยสียังโอ้ยสียังขยับอยู่เลยนี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำเป็นหมึกเซลล์ไว้
อ๋อ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไอ้ดำหมึกออกแล้วก็ไปย่างทั้งตัวค่อยหั่น
ครับ ได้ครับจ้า
แล้วก็อันนี้เอาพุงออก
เอาพุงออกเอาไส้ออกนะครับ รบกวนด้วยนะครับจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ปลาหมึกดูสดอยู่เลยใช่ไหมครับที่บอกทำยังไงนะครับ
หมึกเซลล์
เขาเซลล์ยังไงอะ
มาถึงจากทะเล
ครับ
ก็มีถุงเก็บปลาหมึกอะค่ะ
เอาเป็นถุงเก็บปลาหมึกโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ตัวละหนึ่งถุงตัวเล็กๆก็สองตัวหนึ่งถุง
ตัวละหนึ่งถุง
นี่ตานี้เอาที่ดำออกเอาที่ดำมันออก
อันนั้นเป็นน้ำหมึก
น้ำหมึกดำ
เหมือนที่เขาทำหมึกผัดดำก็จะใส่น้ำหมึกนี่ลงไป เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อืม
กล้องอยู่ในกระเป๋า
นี่ก็เอาไปย่าง
นี่ย่างได้เลย
ถ้าทำหมึกผัดดำเขาจะเอาดำหมึกนี้
ครับนี่ปลา
ใช่ อ่า
นี่ครับ ดีหมึก
ดีหมึกใช่
ดีหมึกใช่ไหมครับเป็นหมึก
หอม
ปลา อันนี้ปลาอันนี้น้ำจิ้มโอ้
จ้ะ
บริการดีมาก <laughs> ที่สุดแล้ว
มันคนอะไรดำๆอ่ะ
มันออกมาจากปลาหมึกอย่างนี้ อันนี้ปลาอะไร
เฮ้ยเลือด เลือด เลือดปลา เฮ้ย
มีไข่
เออมีไข่ปลาด้วยเห็นไหม
ด้วยนะ มีไข่ปลาด้วย
เฮ้ย
อืม
มีเลือดด้วยเอ้ย
ในเรือทำเป็นซาซิมิ
ใช่
เอา
เลือด
ซาซิมิ
ไปล้าง
อืมเราต้องล้างก่อน
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวลูก
นี่เนื้อดำนั้นจะออกมาเลย
เป็นอาหารลูก
จะออกมา น้ำดำมันจะออกมา
เลือดมันใช่ไหม
ไม่ใช่เลือดลูก เป็นน้ำหมึกนะลูก
เป็น
น้ำดำจะออกมา
อืม
อ่าใช่
เห็นไหม
ยิงแมง
อืม
ที่เขาทำหมึกผัดดำอ่ะ
สีดำเลย
หมึกผัดดำอ่ะอืม
เขาใส่ตัวนี้ลงไป ใช่ค่ะ
ใช่แต่ตัวนี้แหละ
หวานหวาน
มันออกหวานๆเลย
หวานหวาน
ออกหวานหวานหวานมึกดำอ่ะ
5:30แล้วนี่
สนใจเตอร์เลย
ใครไม่สนใจเหมียวนะเหมียวเขาสนใจปลาลูกเขาไม่สนใจหนูหรอก
เหมียว ใช่
เดี๋ยวเรามาก่อเตากันดีกว่าถ้าเหมียวนะ
อยากกินปลา แมวอยากกินปลาไหม
ฮะ
แมวมันอยากถ่าย
แมวนะ กินสิเดี๋ยวหนูต้องแบ่งปลาให้แมวด้วยใช่ไหม กินไหมเหมียว ตอนนี้กี่โมงแล้ว 5:45
นี่เธอถือมีดเอง
ใช่ระวังนะลูก
เก็บเตอร์
ได้
ระหว่างที่พี่เขากำลังก่อไฟกำลังจะ ย่างปลาให้เรานะเหมือนเราจะเป็นภาระเขาเลย
แล้วก็แมวด้วยแล้วก็แมวมันสนใจปลาแมวมันชอบปลา
เราก็ เดินมา กันที่ริมหาดนะหมามานะ
มันมาเดินตรงนี้
เราเดินกันคนละทางกันไป
มาเดินทางมาแยกทางใช่ไหม
กำลังจะไปที่หาดจะไปหาหอย หาหอยเพิ่มใช่ไหมมา
หาหอยเพิ่ม ปลา ปลาได้เห็นปลา
เออมีปลาด้วยนะ
เนี่ย
อันนี้หาดหมู่บ้านชาวเลนะหาด จำชื่อไม่ได้ว่าหาดชื่ออะไรหมู่บ้านชาวเลเกาะลิบงเนี่ย มาเดินหาหอยกัน จะได้หอยเปล่า
ปลาเอากั้งทอดไหม
เออเอากั้งไปทอดเหรอลูก เออ กั้งทอด
ตรงนี้มีปลาเหรอ
อืม นู่นเขาหาอะไรดูนู่นเธอเห็นไหม หอยเม่นแน่เลยเตอร์
หอยเม่นไหนอะ
นี่โอ้ยตรงนี้เป็นดงปลาเลยปลาเต็มเลย แล้วมีปลากระโดด โอ้ยปลาตัวใหญ่ด้วยเตอร์ โอ้ตรงนี้สัตว์น้ำเต็มเลยลูก เดี๋ยวป้าไปรับเดี๋ยวป้าไปรับ โอ้มีปลาเต็มเลย ตรงนี้เป็นปะการังเลยนะ เดินไม่ได้เดินเดิน เดินไปนู้นไป อันนี้เตอร์เห็นไหมปลาสีสวยไหมลูก
พ่อหรือยัง
ย่างลูกเดี๋ยวเราจะย่างกินกันนะมีปลากับปลาหมึก
จะเตยจับปลาหมึกได้ไหม
ใช่ปลาหมึกนี่พี่เขาเตรียมมาให้อุปกรณ์ให้หมดเลยนี่
ต้อง ใช้อันนี้ใช่ไหม
ใช่ที่คีบปลาหมึกมีเขียงให้มีมีดให้มีกรรไกรแล้วก็มี จานช้อนให้ แล้วก็เตานี่พี่เขา ก่อให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
เราเหลือแค่เอาตะแกรงวางแล้วก็ย่างปลา
มา
นี่ตอนนี้เราย่างปลามาแล้วสักพักหนึ่งนะเริ่มมีกลิ่นหอมนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุกหรือเปล่า แต่เริ่มมีกลิ่นหอมนะอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เตอร์เป็นไงลูกปลาหนูจะกินปลากับปลาปะเนี่ย ปลาย่าง
ค่ะ ปลา ย่างเสร็จหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งลูกเอาให้มันสุกเต็มที่ก่อน เราไม่กินดิบเนาะ
ดื้อนะเรา
มามาม่ามาลองกินดูมาเลย มาม่าจะลองชิมปลานะ
เอาซ่อมมา
นี่ส้อมอยู่นี่ เทสน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่จ้าทำให้ ลองดูปลาดิ
กินปลา
สุกไหม
กินปลา
ร้อนลูก
ก็อยากกินปลา
เดี๋ยวก่อนเตอร์เดี๋ยวก่อน
รอก่อนนะครับรอให้มาชิมก่อนนะว่าสุกหรือเปล่านะลูกนะ
มันไม่ขายเสื้อ
มาชิม เป็นไงบ้าง
สดมาก
สดมากอร่อยไหมสุกไหม
สุกด้วย ดูเนื้อ
ลองคุยดูดีๆสุกไหม
สุกนะ
สุกไหมร้อนไปใช่ไหมอ่ะ
สุก
ไม่ร้อน อร่อยไหมเยี่ยมเลยใช่ไหม เยี่ยมบอกว่าไงอร่อยว่าไง
ยัมมี่
เยี่ยมมี น้ำจิ้มก็อร่อยแม่มา
อืม
น้ำจิ้มเป็นเสร็จตอนนี้ย่างปลาหมึกนะ ปลาหมึกของเรา หมึกหอม
ปลา
หมึกหอมตัวใหญ่มากเลย
แมว ปลา
ใช่แมวมาเอากินปลาลูก
แมวมันชอบกินสัตว์น้ำตัวใหญ่หลายตัวมากใช่ไหม
เหรอรู้ได้ยังไง
ค่ะ
ได้กินปลาหมึกได้ไหมลูก
ไม่ได้อะ
ฮะ
เจอแพ้
ได้แพ้ปลาหมึกใช่ไหมกินไม่ได้เลย
แมวกินได้ไหม
แมวก็ไม่กินหรอกมั้ง
ไม่ใครกินอ่ะแมวมัน
ปลากับม้าไง
ปลาก็มาได้
น้ำจิ้มนี่แซ่บมากเนี่ยจ้าเขาทำมาให้ สุดยอด
อยากให้แมวกิน
น้ำจิ้ม
แมว
พริก
อยากเล่นหมักไปใช่ไหม
กระเทียมนะ
อ่ะเล่น
โอ้โหสดๆเลย
ดูเสียงเลย
แมวมันอยากกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวมาม่าจะลองชิมดูนะนี่กับน้ำจิ้ม มาจิ้มน้ำจิ้มเลย หมึกหอม จิ้มนี่นะ นี่จิ้มน้ำจิ้มแล้วนี่ กินให้ดูนะ แน่นมาก นี่
เราออกมาตอนกลางคืน
เราออกมากันตอนกลางคืนนะเตอร์นะเราเจออะไรอะปูเสฉวน
ใช่ มีปูเยอะมากปูมันออกมาเฉพาะตอนมืด
ปูเยอะมากเลย ใช่ปูออกมาเฉพาะตอนมืดนี่ นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น
อย่างเงี้ยนะ
โอ้ไม่ทันมันเลยนี่โอ้มันวิ่งไวมากเลยจะทันมันไหมเนี่ย
ไฟเหมือนอะไร
โอ้ลงน้ำไปหมดแล้ว
มันเดินแฟดมากกว่า
โอ้เหมือนเดอะแฟลชเลยใช่ไหมเตอร์ ไวมากเลย กำลังมองหากันนะตอนนี้ออกมาส่องกัน ออกมากับป๊าป๊าออกมากับมาม่าเตอร์3 คน ส่องหาปูลม
ออกมาเลย
เห็นไกลๆนั่นวิ่งกันอยู่นะ
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย นี่เตอร์
เฮ้ยนั่น เฮ้ย
นี่ปูเสฉวน
วันนี้เดินช้า
เดินช้ามาก
ทำไมเดินช้าทำไม
นะ
ตอนเดินไรหอยทำไมเดินช้าฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยมา
เอาตัวหอยออกไหม
เทียบกับมือปลานะ
เอาตัวหอยออกไหม
โอ้ โอ้ยหนีไม่กลัวคนด้วยมา นี่ไม่กลัวคนด้วย
ออกมาเลย
โอ้ ยกัดมือปลาเลยกัดด้วย
กัดแน่เลย กัดเหรอ
ไม่กัดหรอกเอาไอเนี่ยอะไรนะ
นี่หนีบ
อะไร
มาเอามาส่องหน้ามันสิ โอ้ยดิ้น
ได้ไหมคะ
มันไม่กลัวด้วยมา มันแบบ
กลัวมันสู้คน
โอ้มันสู้คนมากเนี่ยอุ้ย
คน
มันสู้ด้วยเนี่ยปกติตัวอื่นจับแล้วมันแบบมันจะมุดเข้าไปใช่ไหมหลบเข้าไป
หลบ ใช่ใช่ มันจะกลัวไง
โอ้เตอร์เป็นไงลูกตัวใหญ่เปล่าสีสวยมากเลยเนี่ย อุ้ย
กัดเหรอ
เอาไปเลี้ยงไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไม่ได้
เครื่องบินไม่ได้เตอร์บังแสงมันลูก
หน้าถอยหน่อยลูก
ถึงบอกใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยแหละ
มันไอ้นี่ปลากันหนีปลา เหมือนกุ้งล็อบสเตอร์เลยมาเนอะ
กุ้งล็อบสเตอร์
สีสวยไง
สีมันสวยมาก
หอยสีสวยอะ
น้ำไหลตัวตัว
หอยสีสวย
ไปเถอะ
ใช่มันคือปูเสฉวนลูกแต่ตัวมันใหญ่มากเนี่ยโอ้ย
ทำไม
น้ำอะไรหยดเต็มเลย
ไปแล้วบาย
บาย
ตัวใหญ่มากเลยนะ
เมื่อกี้
ยังเดินอยู่ตอนคืนโอ้ยเยอะไปหมดนี่ก็มีนะ โอเค